ครับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาชมบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านที่เป็นทรงที่สวยงามอ่าอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่เขาใช้ไม้เก่า อ่ามารีดใหม่แล้วก็มาทำ เป็นบ้านน็อคดาวน์ขายนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมกันครับบ้านหลังนี้ นี่ครับ ตรง บันไดขึ้นนะเขาก็จะมีประตู ที่ใส่กรอนนะครับ ก่อนที่จะขึ้น ไปด้านบนนะครับ มีระเบียงนั่งด้วย นี่ครับท่านผู้ชมครับบ้านหลังนี้โอ้โห นี่ ดูด้าน ด้านหน้าเขาสิครับ อ่ามีม้านั่งนั่งที่อยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ โอ้โหบรรยากาศดีมากเลย นี่ครับ ตรงนี้มีที่พักแขนด้วย สามารถที่จะวางแก้วน้ำหรือวางเครื่องดื่มได้เลยนะครับ แล้วก็ทำ ตรงนี้เป็นส่วนโค้งสวยงามมากเลยนะครับ เอาขานั่งได้สบายๆเลยนะครับ ครับตรงประตูตรงนี้เป็น อ่าเป็นบานเลื่อนนะครับ โอ้โหเลื่อนได้นิ่มมากเลย เห็นแล้วอยากได้สักหลัง นี่ครับเข้ามาด้านใน นี่มีที่นั่ง โอ้โห บรรยากาศด้านในนะครับ นี่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นห้อง ห้องนั่งพักผ่อนนะครับโอ้โหนี่ติดกระจกนี่สวยงามมากเลยนะครับ โอ้ นี่ ไอ้ตรงนี้ก็ เป็นหน้าต่างนะครับ สามารถที่จะเปิดรับลม ได้ ไม้เก่าที่เอามาทำนี่ส่วนมากนี่มันจะอยู่ตัวแล้ว นะครับ หลายปีมาแล้วนะครับ เป็น บ้านบ้านไม้เก่า แล้วเขาก็มารีดใหม่ มันเข้าล็อกได้พอดีเลยนะครับ เขาทำได้สวยงามมากเลย ก็จะมีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องใหญ่หนึ่ง ห้องเล็ก เสร็จแล้วก็จะมีห้องน้ำห้องครัว อ่าเขาจะมีห้องเล็กอยู่สองห้องนะครับ แล้วก็จะมีห้องใหญ่หนึ่งห้อง นี่ครับ แล้วก็จะมีห้องครัว นี่ครับ โอ้โห นี่ห้องครัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ใส่ ใส่เตาแก๊ส เหลือแต่ใส่ซิงค์ล้างจาน ที่เขาจะทำนะครับ นี่ บรรยากาศดีมากเลย ครับ ตรงนี้ก็เป็นประตูที่จะออกไประเบียงด้านนอกนะครับ นี่ครับ นี่ตรงนี้เป็นห้องน้ำ นี่ห้องน้ำเราก็จะต้องเอาไป ทำ ที่อยู่ในสถานที่นะครับ เจาะรูเจาะเพื่อที่ใส่ชักโครกหรือว่า พวก สุขภัณฑ์ต่างๆนะครับ นี่เป็นประตูบานเลื่อน ให้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ห้องนอนที่เป็นห้องใหญ่นะครับ ครับ ห้องนอนที่เป็นห้องใหญ่ก็เป็น ประตูบานเลื่อนเหมือนกันนะครับ ดูบรรยากาศ ด้านใน อ๋อนี่ครับ เขาทำตรงฝ้าเพดานนี่สวยงามมากนะ นี่ครับตรงนี้ที่เป็นห้องใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องเล็ก นี่ครับห้องเล็ก เป็นบ้านไม้นี่จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับถ้าอยู่ในเวลากลางวันนะครับไม่เหมือน นะครับ บรรยากาศดีมากเลยเขาก็ มีต่อสายไฟไว้ให้นะครับเพื่อที่เราจะใช้ปลั๊กไฟหรือว่า ใส่ปลั๊กใส่สวิตช์ไฟนะครับนี่นะ นี่กร มือจับนะครับ ห้องหนึ่ง ห้องเล็กอีกห้องหนึ่งนะครับนี่ ทำเป็นแบบ อย่างสวยงามเลยนะครับนี่ครับ มีกระจกมองออกไปด้านนอกได้เลยนะครับ นี่ช่องสายไฟที่เขาเดินมาไว้ให้นะครับ ก็คือยกไปสามารถที่จะ เอาปลั๊กไฟหรือว่า สวิตช์ไฟมาต่อแล้วก็เอาหลอดไฟมาต่อได้เลยนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับที่ผมพามาชมบ้านไม้น็อคดาวน์นะครับที่ทำจากบ้านไม้เก่าสวยงามมากเลยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ